เป็นอีกคนที่ปั่นเก่งพร้อมเรียกทัวร์เสมอครับสำหรับรองกัปตันลิเวอร์พูลอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยิงเกมแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดล่าสุด ต้องบอกว่าทุกแอคชั่นทุกความเคลื่อนไหวของแบ็คขวาสเกลเซอร์นี่ตึงเปลี้ยเอาเรื่องจัดๆจะในสนามที่หลังส่งบอลซกตาข่ายนาทีที่ เจ็ด เทรนต์ก็วิ่งไปสไลด์เข่าจูบกล้องแถวมุมธงประเด็นคือด้วยชุดเยือนสีขาว บวกกับแอคชั่นจูบกล้องหลังยิงได้ ดันไปละม้ายคล้ายกับตำนานอย่างสตีเวนเจอราร์ดที่เคยทำแบบเดียวกันหลังยิงประตูใส่แมนยูไนเต็ดในโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี สองพันเก้า จังหวะนี้ทำเอาเด็กหงส์คิดถึงกลิ่นอายความคลาสสิกไม่น้อย อย่างไรก็ตามน่าเสียดายที่ประตูดังกล่าวโดนจับล้ำหน้าซะก่อนช็อตต่อเนื่องหลังผู้ตัดสินได้รับสัญญาณจากห้อง วี เอ อาร์ นี่ทำเทรนต์ดีใจเก้อไปเลย นึกภาพถ้าจบเกมแมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายชนะลิเวอร์พูลช็อตวิ่งจูบกล้องของเทรนต์นี่น่าจะกลายเป็นมีมโดนแซวยันลูกบวชแน่ทว่าเดชะบุญของอเล็กซานเดอร์อาร์โนที่มันไม่ได้จบแบบนั้นครับเอาล่ะสำหรับเทรนต์นอกจากช็อตยิงประตูจูบกล้องดีใจเก้อแล้ว โมเมนต์ปั่นๆของเจ้าตัวในเกมแดงเดือดยังมีอีกเพียบจะจังหวะโดนเปลี่ยนตัวนาที เจ็ดสิบหก ที่หลังสกอร์ขาดลอยอาร์เนอร์สล็อตก็ตัดสินใจถอดรองกัปตันออกมาพักสำหรับเทรนต์ด้วยความที่เกมก่อนกับเบรนท์ฟอร์ดตัวเขาเพิ่งจะมีดราม่ากับผู้จัดการทีมคนใหม่มาหยกๆเพราะหลังโดนเปลี่ยนออกอยู่ไม่จบเกมเทรนต์ก็แสดงสีหน้าท่าทางออกลูกหงุดหงิดจนสล็อตต้องเข้าไปพูดคุยปรับความเข้าใจบนซุ้มม้านั่งอาการของเทรนต์ในวันนั้นทำเอาสื่อหลายเจ้าพากันเล่นข่าวดราม่าแบ็คขวาลิเวอร์พูลอย่างหนักทว่าตัดภาพมาเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเหตุการณ์ท้ายครึ่งหลังนี่แทบจะถอดแบบนัดก่อนมาเลยเมื่ออาร์เนอร์สล็อตจัดการเปลี่ยนเทรนต์ออกและให้โอกาสคอนเนอร์แบรดลีย์ลงไปปล่อยของบ้างโดยจังหวะเดินออกจากสนามกล้องก็เหมือนรู้งานมาทีมถ่ายทอดสดรีบตัดภาพไปหาเทรนต์อาร์โนทันทีครับประเด็นคือคราวนี้นอกจากจะไม่หน้าบึ้งหน้างอนแล้วเทรนต์ยังส่งยิ้มเบาๆรอกล้องก่อนจะเดินไปสวมกอดสล็อตเป็นอันยุติดราม่าปัญหาทั้งหมดนำซ้ำหลังจบเกมด้วยความที่ทีมรักบุกมาเอาชนะคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนยูไนเต็ดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดในฐานะลูกหม้อลิเวอร์พูลที่เข้าใจความสำคัญของเกมนัดนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ดูจะยิ้มแย้มอารมณ์ดีเป็นพิเศษยิ่งช่วงเดินขอบคุณแฟนบอลนี่มีส่งจูบชูสามนิ้วหยอกล้อกับเดอะค็อปด้วยมองผิวเผินโมเมนต์ของเทรนต์ก็น่าจะจบใช่ไหมหากแต่ช้าก่อนครับเพราะจุดไคลแม็กซ์พีคสุดเกิดขึ้นหลังเกมช็อตเดินออกจากสนามต่างหากเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นงี้หลังจบเกมแดงเดือดนักเตะลิเวอร์พูลก็เตรียมขึ้นรถบัสเดินทางกลับทว่าช่วงจังหวะเดินออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดดันมีเด็กผีบางส่วนมายืนรอผู้เล่นหลังรั้วกั้นบางคนตะโกนเรียกชื่อนักเตะทว่าบางคนกลับส่งเสียงโห่ใส่คู่แข่งถึงตรงนี้แข้งหงแดงส่วนใหญ่เลือกจะปล่อยผ่านไม่ตอบโต้แฟนบอลยูไนเต็ดสำหรับนักเตะพวกเขาเจอเหตุการณ์ทำนองนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วหากแต่นั่นไม่ใช่กับเทรนต์อาร์โนครับเพราะทันทีที่ได้ยินเสียงโห่แบ็คขวาตัวตึงก็เอาคืนแบบทันควันโดยการชูสามนิ้วตอกย้ำสกอร์ สามศูนย์ ที่โคตรปั่นคือเทรนต์ยังส่งยิ้มหวานๆพร้อมกับสายตาขี้อ้อนฉ่ำๆให้เด็กผีตลอดทางโดยแอคชั่นเรียกทัวร์ของเทรนต์ทำเอาโมซาร่าที่เดินมาด้วยกันต้องเข้ามาห้ามเข้ามาปรามรุ่นน้องอารมณ์แบบพอได้ละเทรนต์ก็อย่างที่บอกเลยครับเห็นหน้านิ่งๆทรงเงียบๆแบบนี้จบเกมดันไปชูสามนิ้วใส่เด็กผีเทรนต์อาร์โนนี่ก็ปั่นใช่เล่น